อ่ะยังมุ่งอยู่นะแดดฮ้อนแค่ตอนนี้นะ พอตัวตีจะเป็นลม โอ้แฮมขนาดแดด อยู่ยะเด้ทางเทิงมันทู เอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆเอามื้อนี้ไม่ได้ไปทางเลิกนะมุ่งเฮิรนทุกคนเลย และ ลงมาแต่ป่าเมื่อวานนี้ไปซาป่ากับหลานก็ถือว่าได้หลายเติบป่ากะ มื้อนี้มามุ่งเฮิรนแต่ว่ามุ่งได้หลายเติบแล้วทุกคนเลย นี่ โอ้ ยังขนขึ้นอยู่เดี๋ยวสิขึ้นไปทางเทิงก่อนบัดนี้ นะสังกะสีก็เอามานะตอนนี้สีค่ำๆแล้วทุกคนเลย ค่ำเติบเลย ตอนเช้าไม่ได้ถ่ายทุกคนเขาเปิดเพลงบึ้มๆอยู่นี่ก็ติดลิขสิทธิ์ เบิ่งนะ นี่ อันนี้ก็ยังหลายแผ่นอยู่ยังไม่ทันเอาขึ้น อันลบมันก็ทันเอาขึ้นนะ กำลังมุ่งดูเดี๋ยวขึ้นทางเทิงพวกก่อน เทสแต่เมื่อเช้านะแต่ว่าเขาเปิดเพลงดังทุกคนมันยันติดลิขสิทธิ์ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ต่อไม้นี้เดี๋ยวสิเอาเสื้อมาเน่งนี่นะทุกคน เน่งมาพี่เพื่อให้มันได้แบบมัน10 12เส้นนะเอานะ สิต่อส่วนนั้นแน่ดึงผู้มาพี่เด้
จะเลยสองแพทย์แล้วนะนี่เลยสามเนาะ
หกแผ่นได้
จังมันไหลแบบเลย
แผ่นใหญ่นะหกแผ่นเท่าไหร่
มันไหลกือ
เท่าไหร่ห้าแผ่นเนาะ
แล้วสิบ้าหมด
โอ้เวทนี่ไม่ได้เลิกทุกคนเลย ไล่เหลือ เฮาไล่ถือมันไปไล่เหลือ อ่ะยังมุ่งอยู่นะแดดฮ้อนแค่ตอนนี้นะ พอตัวตีจะเป็นลม ทางนี้มันรุดเนาะ โอ้แฮมขนาดแดด โอ้เหลือเลยญาติจะมีพ่อเหลือ ไปช่องชื่อ ยิงก็เยี่ยมเอาทุกคนเลย <laughs> บังตาเลยนะยิงกันเลยของแนว มันอยู่ยะเด้ทางเทิงมันทู ລົບຂ້າງອັນນີ້ນະ. ລັກສະນະຫ້ອງກັນທຸກຄົນ ເພາະວ່າອັນນີ້ນະ ປົກກະຕິມັນຊິເຊັ່ນນີ້ນະ ຕົວນີ້ນະ ເພາະມັນກະເທີນນະທຸກຄົນ ກໍເລີຍມີຍິງ ມີເລີະຍິງຫ້ອງມັນນະ ເລີຍມາເລີະຍິງຕົວນີ້ນີ້ ສັງເກດ ຍິງເຊື່ອຕົວນີ້ເລີຍ ເພາະວ່າມັນເປັນໂຮສັງກະສີເນາະ ຖ້າຍິງລົງນີ້ມັນຊິໂຮທຸກຄົນ. ເອົາ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳລະ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດເພື່ອ ມີແຕ່ຢູ່ຫຼັງຄາ ແດດຮ້ອນມັນມືເລີຍ ແຫຼະກະເທີນແລ້ວບັດນີ້ ກະຊິໄດ້ລົງກ່ອນ ເບຣກແລ້ວບັດນີ້. ນີ້ ພໍດີເຮົາມຸງມາແຕ່ພູຫາກໍໄດ້ເຈັດແປດແຜ່ນນະ ແຕ່ມື້ເຊົ້ານີ້ລະ ແຕ່ວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຕອນເອົາຂຶ້ນ ກໍເພາະວ່າເຂົາເປີດຕູ້ທຸກຄົນ ມັນຕິດລິຂະສິດ ກໍເລີຍຢ່າ ແລະບັດນີ້ກໍຊິມຸງຕໍ່ອີກແຜ່ນໜຶ່ງນະ ເພາະວ່າເຮົາຍັງມີທັນຕັດໄມ້ນີ້ກໍທຸກຄົນ ຖ້າວ່າເຮົາຕັດກ່ອນນະ ພໍດີສັງກະສີລື່ນ ຂາເລີມັນເອາະຫຼາຍໂພດ ເຮົາຊິລຳບາກ. ຖ້າວ່າເຮົາປະໄວ້ໃນນີ້ແຫຼະ ພໍດີແທ້ສັງກະສີມາຂາເລີ ເຮົາຈັ່ງຕັດຈັ່ງພໍດີ ແລ້ວກໍສະບາຍກວ່າ. ແລະມື້ໜ້າ ຫຼືວ່າມື້ອື່ນ ມື້ໃດກໍຕາມທີ່ໄດ້ເຮັດ ເຮົາຊິເຊີເສັ້ນກ່ອນ ເຊີເສັ້ນກໍແຕະແທະນີ້ຕັດເລີຍທຸກຄົນເລີຍ ກະອັດຖ່ານພ້ອມນະ ເຮັດເທື່ອລະເຍີນ ແລ້ວກະຊົນນະຄືກັນ. ດຽວມື້ນີ້ຊິໄດ້ໂຈະຊ່ຳນີ້ກ່ອນ ແນວເລີ່ມມີແນວພຸ້ນນະ ຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍເຕີບຊ່ຳນີ້ກະຖືວ່າໂອເຄລະ ສອງສາມຄົນ. ຫາທຸກຄົນ ດຽວອັດແລ້ວແລ້ວນະຂ້າງນີ້ ແຕ່ວ່າຖືວ່າໂອເຄລະຊ່ຳນີ້ກະ ມີແຕ່ຊິເຕາະໄມ້ໃສ່ອັນເຮັດອັດຖ່ານມັນ. ເສົານີ້ກໍອາດຈະສູງທຸກຄົນ ເພາະວ່າດິນນີ້ມັນຕ່ຳເດ້ ໄວ້ໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳຈັ່ງຄູນຂຶ້ນ. ໂຊນເສົານີ້ 4 ແມັດ 70 ນະ ຂ້ອຍສັ່ງເສົາສຳເລັດຮູບມາ ຍັງທາງໜ້າມັນແບບນີ້ ແລ້ວກໍຂ້າງຫຼຸບລົງພຸ້ນ ນີ້ປະມານນີ້ລະ ເພາະວ່າຂ້າງໜ້າຫຼົບແລ້ວລະ. ສ່ວນທາງນີ້ຍັງມີທັນຮອດເສື້ອຢູ່ ຫາກໍເລີ່ມຈະເປັນຮູບເປັນຮ່າງທຸກຄົນ.
เงียบสมออยู่ได้เยินมันนี้ไอ้กินพี่ละเบะ
ป่า
แกงป่า แม่เป็นแจกปลากินแรงทุกคนเลยปลากั้งที่เอามาแต่ป่านะ น่ะนี่ย่างตัวนี้บ่
แล้วมันดู
ย่าง 3ตัวทุกคนนี่ อ้าว ตาแกงกินข้าวคนทุกคนเลยพอดีแม่เป็นแกงป่า
เล่าเลย
ปลากัง
แกงคือจะไม่
แกงป่า
ไปลงนอนผู้นอน
นอนไห้ แกงปลากั้ง ไปสะอยู่ป้า
มื้อนี้แหละ
อาหารแรงแกงปลากั้งทุกคนเลยมามามากินข้าวเดียว มื้อนี้กินข้าวกับไปได้หลายคนไปเลยดอก เขาเจ้าบิยู
ก็
โอ้สิ
มันแห้วแล้ว
มันเหี่ยวเลย
เพิ่นว่าใจใช่มีเนี่ยมันไม่เท่ามันมากเลย มันเม็ดแล้ว
มาไหมกินข้าวได้
เอ็ดคือ
ลามาไหม
เขาโตนี่แหละ
ชอบไปเชื่อตามหุ่งไม่ได้
นั่งกินบ่
หลานนอนไห้มัน เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องอาบน้ำกันแล้วล่ะกินข้าวก็ถือว่า อิ่ม มื้อนี้ 3-4 คนกินข้าวกัน และ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อไหนทุกคนเดี๋ยวสิ เล่า ประวัติการที่ค่อยสิ เริ่มตั้งสร้างเฮือนมาเนี่ยได้มาในเรื่องเงินคำกำแก้วมาให้เทินนะ ถือว่าได้มีเงินหลายบ่หรือว่า เฮาคือ สามารถเฮ็ดเฮือน ทุกคนเลยเดี๋ยวมื้อ EP หน้าพุ่นละจังแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แต่ส่วนหลายก็ รับประกันว่าได้มาจาก ช่องทางที่ข้อยเฮ็ดอยู่ปัจจุบันทุกคน YouTube แต่ YouTube ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแน่ซอยก็เอาเดี๋ยวมื้อหน้าจังแจ้งให้ฟังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่ามีเพิ่นแน่แล้วก็ กกปลายสาเหตุในการที่จะเฮ็ดเฮือนนี่แหละทุกคนเลย เดี๋ยวมื้อนี้ก็ สิได้ พักผ่อนนะมื้อนี้ พอดี มื้ออื่นบ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่ทุกคน เพราะว่าแต่ช้างเพิ่นว่าสิได้เบรกก่อนบ่เลย ก็พังๆเบิ่งเพราะว่าก้นมันต้นอีสองมื้อก็แล้วดอกเพิ่นก็ ค่อยก็ถ้าว่าบ่ได้ไปเซอก็ไปก้นมันต้นซอยเพิ่นบางเทื่อก็ขึ้นไปป่าทุกคนเลย โซนทีมงานขึ้นป่าแต่ว่าบ่าวคำสอนเพิ่นขึ้นไปแล้วเมื่อเช้านี้เพิ่นมาโซนแต่ว่าค่อยยังคาเวะอยู่ เฮ็ดอันนี้แหละมันมือเท่าคำ ตอนเช้าๆเอาวิเหลือขึ้นนะเฮ็ดบ่ได้ทุกคน คลิปก็ถ่ายบ่ได้นะ เข้ามาเฮ็ดเฮือนนั่น อยู่หั่นเปิดตู้ตึมตึมตึม มาตีลิขสิทธิ์เพลงประเภทเพลงไทยนี่ส่วนหลายติดลิขสิทธิ์ทุกคนเลยค่อยลงหลายเทื่อเลย ก็เลยบ่ได้ อ่ะแล้วในใดก็วิดีโอนี้ทุกคนก็สิได้ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนขอขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมอยู่ดีมีแฮงพ่อแม่พี่น้อง สบายดี